แกงอ่อมปลาไหลหรือว่าแกงอ่อมปลาเยี่ยนในภาษาเหนือนะครับ เข้าไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ขอสุมาอภัยสำหรับคนตี้บ่กิ๋นปลาไหลหรือว่าปลาเยี่ยนในภาษาเหนือกั๋นตวยนะครับ ป๋าตี้ได้มานี้นะครับ ก็สั่งเปิ้นมานะครับ เปิ้นก็จะฆ่าแล้วก็หั่นเป๋นชิ้นเป๋นชิ้นมาหื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็บ่ได้ฆ่าเองเน่อสูเน่อ วันนี้เฮาก็จะเอามาแกงอ่อมกั๋นนะครับ ก่อนอื่นเฮามาเตรียมผักกั๋นก่อนนะครับ ผักตี้จะใจ๊ก็คือผักชีฝรั่ง ต้นหอมผักชีนะครับ แล้วก็มียอดมะฮ่อยหรือว่ายอดมะระนั่นเองนะครับ แล้วก็มีบ่าแขว้งหรือว่ามะเขือพวง แล้วก็พริกสดนะครับ ส่วนพริกแกงตี้เฮาจะตำนะครับ ก็จะมีพริกแห้ง กะปิ หอมขาว หอมแดงนะครับ ใบมะกรูด ข่า ตะไคร้ แล้วก็จะมีขมิ้น แล้วก็เม็ดบักแควน เม็ดผักป้อม แล้วก็รากผักชีนะครับ ก่อนอื่นเฮาก็จะเอาพริกมาตำก่อน ตำหื้อมันละเอียดละเอียดนะครับ พอพริกละเอียดแล้วนะครับ เฮาก็จะเอาเม็ดบักแควนกับเม็ดผักป้อมนะครับ ใส่ลงไปตำหื้อมันแตก หื้อมันละเอียดนะครับ แล้วก็เอาเครื่องตี้เฮาเตรียมไว้ต่างๆเนี่ยนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ตำหื้อมันเข้ากั๋นแหมกำนะครับ ถ้าใผขี้คร้านตำนะครับ ก็แนะนำเอาไปใส่เครื่องปั่นเอานะครับ มันก็จะได้ง่ายแล้วก็ไวดีนะครับ พอตำละเอียดแล้วนะครับ เฮาก็จะเอากะปิเข้าใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ตำคลุกเคล้าหื้อมันเป๋นเนื้อเดียวกั๋นแหมกำนะครับ มันก็จะได้เป๋นพริกแกงออกมาเป๋นแบบนี้นะครับ ตำพริกแกงเสร็จแล้วนะครับ เฮาก็จะมาเตรียมผักกั๋นนะครับ ก็เอาผักชีฝรั่งมาหั่นตามด้วยต้นหอมผักชีนะครับ เสร็จแล้วก็มาตั้งหม้อกระทะนะครับ เอาน้ำมันใส่ลงไป พอมันฮ้อนนะครับ เฮาก็เอาพริกแกงตี้เฮาตำไว้นะครับ ใส่ลงไปผัดหื้อมันหอมนะครับ พอพริกแกงมันหอมได้ตี้นะครับ เฮาก็จะเอาป๋าเยี่ยนหรือว่าป๋าไหลนะครับ ใส่ลงไปผัดคลุกเคล้าหื้อมันเข้าๆกั๋นกับพริกแกงนะครับ ผัดได้สักกำนะครับ มันก็จะมีกลิ่นของเครื่องเทศนะครับ ขึ้นเตะหูดังขนาดเลยเนอะสูเนอะ <laughs> หอม หอม หอมแต๊ๆเลยนะครับ แล้วก็เอาน้ำล้างครกเข้าใส่นะครับ โกนหรือว่าคลุกเคล้าหื้อมันเข้ากั๋นนะครับ รอสักกำเฮาก็จะเอาข่าใส่นะครับ ตามด้วยใบมะกรูด แล้วก็ปรุงรสนะครับ ใส่รสดี ผงชูรสนิดหน่อยนะครับ ตามด้วยเกลือ แล้วก็โกนหรือว่าคลุกเคล้าหื้อมันเข้าๆกั๋นนะครับ ถ้าใผชอบแบบมีน้ำเยอะๆนะครับ ก็เอาน้ำเติมลงไป แต่ถ้าใผชอบแบบขลุกขลิกนะครับ ก็หื้อใส่แบบพอดีพอดี ไอ้เจ้า ไอ้เจ้า น้องชอบแบบบ่มีน้ำอะ แบบแห้งๆอะ น้องใค่ได้แบบบ่มีน้ำ มันจะได้ก่อฮะ <laughs> แล้วแต่สูเต๊อะเนอะ <laughs> พอมันเดือดนะครับ เฮาก็จะมาชิมว่ารสชาติจะออกมาเป๋นแบบไหนนะครับ แล้วก็เอาบักแขว้งกับพริกสดใส่ลงไปนะครับ โกนคลุกเคล้าหื้อมันเข้ากั๋น แล้วก็ปล่อยไว้สักกำนะครับ เฮาก็จะเอายอดมะฮ่อยหรือว่ายอดมะระเนี่ยนะครับ ใส่ลงไปโกนคลุกเคล้าหื้อมันเข้าๆกั๋นแหมกำนะครับ ตอนนี้ก็จะมีกลิ่นของพริกแกงนะครับ กลิ่นของเครื่องเทศ แล้วก็กลิ่นของยอดมะฮ่อยหรือยอดมะระออกมานะครับ แกงสุกแล้วนะครับ เฮาก็จะปิดแก๊สนะครับ ใส่ผักชีฝรั่งโรยด้วยต้นหอมผักชีนะครับ แล้วก็โกนหรือว่าคลุกเคล้าหื้อมันเข้าๆกั๋น มีบ้านไหนจังหวัดไหนภาคไหนตี้ทำเหมือนกั๋น ลองเม้นต์มาบอกหน่อยนะครับ พอแกงสุกแล้วนะครับ เฮาก็จะเอามาเทใส่ถ้วยหรือว่าใส่จานนะครับ กิ๋นกับข้าวนึ่งฮ้อนๆ ข้าวหุงฮ้อนๆนี่นะครับ มันตึงเหมาะแต๊ๆ ส่วนน้ำแกงนี่นะครับ มันตึงขมจ่อมหล่อมเอานะครับ ใผชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กับช่อง MR.KRIANG ผู้ชายเข้าครัวกั๋นตวยนะครับ